สับปะรดพันธุ์ภูแลเป็นพืชเศรษฐกิจที่นิยมปลูกในจังหวัดเชียงราย ด้วยคุณสมบัติที่มีผลเล็ก กระทัดรัด รสชาติหวานกรอบ จึงเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคอย่างมาก การปลูกสับปะรดภูแลให้ได้คุณภาพดี ปราศจากสารเคมี ด้วยการปลูกแบบอินทรีย์นั้น ยิ่งเป็นที่ต้องการของตลาดและเพิ่มมูลค่าของผลผลิต คุณชาติชายโป่งคำ เกษตรกรผู้ปลูกสับปะรดภูแลตำบลบ้านดู่ จังหวัดเชียงราย ผู้ปรับเปลี่ยนวิถีการปลูกสับปะรดภูแล โดยใช้สารเคมี มาเป็นการปลูกแบบอินทรีย์ ด้วยปุ๋ยชีวะอินทรีย์น้ำ TPI
การใช้สารเคมีจะทำให้สุขภาพเสีย ทั้งผู้ใช้และผู้บริโภคทำให้ดินเสื่อมโทรมต้นทุนการผลิตจะสูง เพราะว่าการใช้สารเคมีหรือปุ๋ยเคมีเนี่ยราคาจะสูง
โดยคุณชาติชายได้มีวิธีในการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ TPI ดังนี้
ส่วนมะขนัดภูแลของผม ผมใช้ปุ๋ยยี่ห้อ TPI ฮูมิก เป็นสูตรพ่นทางดิน อัตราส่วนผสม หนึ่งต่อสองร้อย คือปุ๋ย หนึ่ง ลิตร ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ฉีดพ่นทุกๆ เจ็ด วัน หรือ สิบห้า วัน แถมสูตรหนึ่งที่ผมใช้คือโกออร์แกนิก ฉีดพ่นทางใบ และลำต้น อัตราส่วนการใช้ หนึ่ง ลิตร ต่อน้ำ ห้าร้อย ลิตร ฉีดพ่นทุกๆ เจ็ด วัน หรือ สิบห้า วัน
การใช้ปุ๋ยอินทรีย์ TPI ทำให้เกษตรกรลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตต้นสับปะรดมีความแข็งแรง อีกทั้งยังไม่ต้องใช้สารเคมีในการกำจัดศัตรูพืชและแมลง จึงทำให้สุขภาพดีขึ้น และเป็นที่ต้องการของตลาดต่างประเทศ
ปุ๋ยอินทรีย์จะทำให้หน้าดินร่วนซุย ต้นแข็งแรง จากการใช้ปุ๋ยเคมีของผม ที่ผมใช้มาปีแรก ต้นบักขนาดผมเนี่ย ต้นบักขนาดผู้แลผมเนี่ย ต้นจะน้อยแค่แกน ใบเนี่ยประมาณสองนิ้วครับ ตั้งแต่ผมใช้ปุ๋ยอินทรีย์ของ ที พี ไอ มาเนี่ย ใบบักขนาดผมจะใหญ่ประมาณสามนิ้ว สามถึงสี่นิ้วนะครับปุ๋ยเคมีเนี่ยที่ผมใช้มาแต่ก่อนเนี่ยต่อไร่ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาท ถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ของ ที พี ไอ ผมใช้นะครับต่อไร่ต้นทุนอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย บาท และผลผลิตที่ได้นะครับของเคมีเนี่ยปีแรกผมได้ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กิโลหรือว่า หนึ่งจุดสาม ตัน แต่ว่าผมเมื่อผมมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ของ ที พี ไอ เนี่ย ผลผลิตผมที่ได้คือ สองพันห้าร้อย กิโลหรือ สองจุดห้า ตัน และแหมอย่างหนึ่งผลตอบรับ จากผู้บริโภคคือ คนที่กินบักขนัดภูแลนะครับผลตอบรับจะดีมาก และบักขนัดอินทรีย์ของผมเนี่ย ได้ไปถึงต่างประเทศคือญี่ปุ่น และ ฝรั่งเศสครับ
ปุ๋ยอินทรีย์ TPI ได้พิสูจน์จากผู้ใช้จริงแล้วว่าได้ผลจริง และนี่คือคำยืนยัน
คนใจปลอดภัยคนกินปลอดภัยทหารมาใจปุ๋ยอินทรีย์ TPI เนอร์ปีน้องบ้านเฮา
หยุดโลกร้อนสร้างคุณภาพชีวิตด้วยปุ๋ยอินทรีย์น้ำ TPI